ดวงชะตา วันเสาร์ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกสี่ สำหรับคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะ มาดูกัน วันนี้วันเสาร์เนี่ยนะ เราจะมาดูว่าดวงของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรบ้าง หลายๆคนทำงาน หลายๆคนพักผ่อน แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องของการวางแผนนะว่าเราจะมีวิถีชีวิตอย่างไร วันนี้วันเสาร์เป็นธรรมเนียมนะอาจารย์ ขอเริ่มจากคนที่เกิดในวันเสาร์กันแล้วกัน คนที่เกิดในวันเสาร์ วันนี้เป็นวันที่มีการ โอกาสแล้วกันในการที่จะเจรจาเรื่องของผลประโยชน์เรื่องของธุรกิจเรื่องของการตกลงใจต่างๆ เรียกว่าเจรจาแบบลับๆ หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะ ลับๆเป็นยังไงก็เป็นลักษณะของการคุยแบบนอกรอบ ถ้าเป็นลักษณะของเรื่องความรักความสัมพันธ์มันก็จะเป็นการคุยผ่านอ่าเขาเรียกนะผ่านบุคคลที่สามอ่าหรือถ้าหากว่าเป็นเรื่องของการเจรจาเรื่องตัวเลขเรื่องการเงินต่างๆนี่ยิ่งสำคัญเลยมันจะเป็นจังหวะเวลานะคนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยจะได้ มีลาภผล จะได้มีผลประโยชน์จากการที่คุยแบบ ไม่ต้องเปิดเผย เป็นความลับทางการค้าทำนองนี้นะ แต่อย่างไรก็ตามดวงดี สิ่งที่ตั้งใจมุ่งหวังมีโอกาสที่จะสำเร็จมากกว่าดังนั้นถ้าเกิดว่ามีแผนแล้วลงมือไปแบบเงียบๆจะดีที่สุดต่อมาคนเกิดในวันอาทิตย์ จะเป็นลักษณะของคนที่มี ความรุนแรงในอารมณ์นะคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้เหมือนกับว่ามีอะไรเดือดๆนิดนึงมันจะเจอเรื่องที่ไม่ค่อยพอใจ บางทีนะ เสี่ยงโชคแล้วก็พลาดไปนิดนึงอ่าหรือสิ่งที่ตั้งใจหวังเรื่องของการเงินการทองมันรู้สึกไม่ค่อยได้ดั่งใจมันก็จะรู้สึก เบื่อเบื่ออ่านิดนึงนะแล้วมันเป็นไปได้ว่ามันก็ส่งผลไปถึงเพื่อนพี่น้องคนรักที่อยู่ใกล้ตัวก็มีความรู้สึกว่าเออไม่ค่อยจะ เขาเรียกนะไม่ค่อยจะเข้าหน้าติดได้ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ก็ให้ลดราวาศอกลงเรื่องความรักความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้นเพราะไหนๆไอ้เรื่องที่มันเป็นเรื่อง การเงินการทองอ่ะมันต้องต่อสู้ฝ่าฟันเยอะ ถ้าพูดถึงเรื่องเงินทองเกิดวันอาทิตย์วันนี้ต้องไฟท์สุดๆเลยหมายถึงว่า ไม่ไม่ใช่ว่าเราอยากได้อะไรก็ได้ง่ายอย่างนั้นนะมันจะต้องสู้มันจะต้องออกแรงมันจะต้องเหมือนกับว่า ไหนจะต้องระวังคนมาโกงไหนเราจะต้องไปแข่งกัน สร้างยอดขายอะไรล่ะเรื่องการเงินการทองคู่แข่งเยอะเต็มไปหมดเลยก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นจังหวะหรือโอกาสที่จะได้ฝึกฝนตัวเองในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันนะต่อมาคนเกิดในวันจันทร์ วันนี้วันจันทร์เนี่ยนะ เป็นวันที่มีความสุขดี คืออยู่ในโลกสีชมพูความรักดี ได้เงินแบบง่ายๆอ่าถ้าจะเจรจาค้าขายอะไรก็รู้สึกว่าสำเร็จได้ง่ายดายทีนี้คนเกิดวันจันทร์นะมีสิ่งหนึ่งที่อยากเตือนเอาไว้ก็คือมันจะเป็นวันที่ เรามีเสน่ห์ อาจจะมีคนเข้ามาเหมือนกับว่าเสนอไมตรีให้เออ ไม่ว่าเราจะมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยมีคนอยากจะมาจีบเพราะงั้นเถอะแล้วก็ เราเองก็คิดเยอะกังวลอ่ะถ้าเป็นคนโสดนะถ้าเราเป็นคนโสดวันจันทร์ใช่ไหมเราก็จะ กังวลไปต่างๆนานาว่า คนที่เขามาจะดีไหมใช่ป่ะถ้าเราเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเราก็กังวลอีกว่าเอ้า มันจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่าเราไม่อยากให้อยู่ในสถานการณ์อย่างนี้เลย ถ้าเกิดคนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย มันจะมีอาการของการ หึงหวงนะคือ เราก็รู้สึก ไม่ดีคนที่เป็นคนรักเราเขาก็รู้สึกไม่ดีเงี้ยมันก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าผสมผสมปนกันไปนั้นก็พยายามบริหารความรักความสัมพันธ์ให้ดีก็มีความจริงใจบริหารให้ชัดเจนเช่นถ้าคนที่เข้ามาแล้วเรามีคู่อยู่แล้วเราก็วางเขาไว้ในตำแหน่งเพื่อนพี่น้องอย่างนี้ก็ได้ เรื่องความการเงินยังดีอยู่นะวันนี้ถ้าเสี่ยงโชคหรือว่าทำธุรกิจค้าขายเนี่ยมันมีโอกาสได้เงินแบบก้อนย่อมๆแบบที่อาจารย์ชอบพูดบ่อยว่าได้แบบยิ้มออกเลยอ่ะ คนเกิดวันจันทร์ต้องไปดูนะว่าตัวเองถ้ายิ้มออกเนี่ยต้องกี่บาท ถ้า <laughs> ยิ้มมีโอกาสได้ต่อไปคนเกิดวันอังคาร วันนี้วันอังคารจะเป็นวันที่ ไรเฮียไฟติ้งก็คือโอ้โหอยู่เนี่ยพร้อมพร้อมชนนะพร้อมเขาเรียกนะ ที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ เป็นการกระทบกระทั่งจากคนอื่น แล้วก็มีแรงแล้วก็มี อะไรเดีย มีความสามารถ มีจังหวะจากคนที่จะ โต้ตอบได้ด้วย ยังไงก็ตามอาจารย์ขอให้คนเกิดวันอังคารลดลาวาศอกหน่อยเพราะว่าวันนี้ อาจจะอารมณ์พุ่งพล่าน ไม่ใช่หรอกเรากลัวว่าเราจะใจร้อนไปแล้วก็ เสียเปรียบคนอื่น อ่ะถ้าถ้าเสียเปรียบในเรื่องความสัมพันธ์ก็อาจจะเหมือนกับถ้าเกิดว่า มีอะไรที่ใจร้อนกันแล้วกระทบกระเทือนความสัมพันธ์คือ เลิกเป็นเพื่อนพี่น้องคนรักกันแล้วเนี่ยคนเกิดวันอังคารอาจจะ เสียหายได้มากกว่า ถ้าเป็นในแง่ของธุรกิจการเงินการทอง เราใจร้อนไปเราอาจจะเสียเงินมากกว่า อาจจะได้เงินน้อยกว่าที่ควรอ่าดังนั้น ยังไงก็ตามดูเหมือนวันนี้มันเลี่ยงกันที่จะกระทบกระทั่งหรือเผชิญหน้าเนี่ยลำบาก สิ่งที่เราพอทำได้ก็คือเราก็คงจะ เอ่อ ค่อยๆนะค่อยๆที่จะเจรจาค่อยๆที่จะพูด มันก็จะทำให้เกิด ความราบรื่นมากขึ้น ต่อมาคนเกิดในวันพุธ ก็มักจะ ต้องมีสิ่งที่ เป็นแผนในใจที่มัน เขาเรียกไง เป็นแผนในใจที่ ไม่สามารถที่จะ ทำได้ตอนนี้ แต่ดีแล้วล่ะคือมันดี ที่เราคิดหรือวางแผนหรือเตรียมการเอาไว้ก่อน แต่ที่เราอ่ะจะต้องระวังก็คือแผนนี้มันอาจจะ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าต้องเหนื่อยๆในวันหน้ากับการที่เรา ทำอะไรแบบ เอ่อ เหมือนกับวางแผนที่จะคิดการใหญ่ แต่ยังลงมือหรือเปิดเผยไม่ได้แล้วก็กลัวจะมีอะไรพลิกล็อกในวันหน้าอาจารย์ขอให้ความมั่นใจนะว่าสิ่งที่วันพุธคิดหรือวางแผนที่จะพูดจะทำในวันนี้เนี่ยมันมีโอกาสเป็นสิ่งที่มันจะรุ่งมันจะสำเร็จได้ในอนาคตเพียงแต่มันยังไม่ใช่เวลาที่วันนี้จะต้องทำความรักก็เหมือนกันความรักความสัมพันธ์เกิดวันพุธวันนี้เนี่ยถ้ามีอะไรที่คิดว่าจะพูดหรือจะตกลงกันเนี่ย ให้คิดวางแผนไว้ก่อนอย่าเพิ่งลงมืออย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งทำเงินทองก็อย่าเพิ่งลงทุนเป็นจังหวะที่รอเป็นจังหวะที่รอถ้าเมื่อไหร่ลุยเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์บอกอีกทีหนึ่งยังไงก็ตามถ้าเกิดอยากรู้แบบ เป๊ะๆเลยว่าเอ๊ะแล้วเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยค่อยมาถามดวงส่วนตัวต่อมาพฤหัสบดีวันนี้เกิดพฤหัสบดีนะ จะได้เจรจาเรื่องเงินทอง จะได้เจรจาเรื่องของอสังหาริมทรัพย์โอ้โหสิทธิกรรมสิทธิ์ในที่ดินในบ้านในมรดกอะไรพวกนี้นะนี่คนเกิดวันพฤหัสบดีก็มีโอกาสสูงแหละที่จะ ได้รับความสำเร็จได้รับเงินก้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ไปทำเรื่องอะไรกู้ธนาคารไปทำเรื่อง ขอความช่วยเหลือทางด้านการเงินไปทำเรื่อง เอ่อการ ที่จะได้รับ อะไรอ่ะได้รับสิทธิ์ในแบรนด์ในสัมปทานในการเป็นตัวแทนในการที่จะทำธุรกิจอะไรบางอย่างเนี่ยก็จะได้รับผลที่ดีทีนี้คนเกิดพฤหัสบดีนะ พยายามทำอะไรแบบที่ เหมือนที่ตัวเองวางแผนไว้เป็นระเบียบ เป็นรูปแบบที่ชัดเจนแล้วอย่าไปเปลี่ยนกลางคันอย่าไปเหมือนกับว่า ลังเลแล้วก็เปลี่ยนแผนกลางคันไม่ดีต้องทำเหมือนที่วางแผนเอาไว้จะได้ผลประโยชน์ดีกว่าต่อมาคนเกิดในวันศุกร์สุดท้ายแล้วนะ วันศุกร์นี่เป็นวันที่ระวังระวังระวังพูดสามครั้งเลยเนี่ยคือระวังเรื่องของการ กระทบกระทั่งกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วทำผิดกฎระเบียบ ระวังเรื่องที่ มีปัญหากับคนที่เป็นเจ้าของสถานที่ที่เราอยู่เจ้าของบ้านที่เราอยู่เจ้าของร้านเช่าเจ้าของบริษัทเจ้านายทำนองนี้ ญาติผู้ใหญ่ที่สูงอายุทำนองนี้ ถ้าเกิดว่ามีปัญหากับเขาแล้วอาจจะได้รับความเดือดร้อนในเรื่องของการเงินการทองได้รับความเดือดร้อนแบบเต็มๆเลยแหละคือคล้ายๆกับว่า จะมีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่นะถ้าจะแนะนำนะคนเกิดวันพฤหัสบดีนะไอ้โทษคนเกิดวันศุกร์นะจะต้อง เป็นคนที่ยอมเอาไว้ก่อนเฉพาะวันนี้วันเดียวขอวันนี้วันเดียวนะ ยอมเขาไว้ เรื่องถูกหรือผิดเอาไว้ทีหลังนะพวกเรารู้ไหมในชีวิตของเราอ่ะในบางครั้งหลายๆครั้งของชีวิตนะมันจะต้องมีจังหวะแบบนี้ที่เราเหมือนกับว่าไม่สามารถที่จะทำอะไรแบบ ให้มันเป็นไปตามถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะต้องให้มันผ่านไปก่อนอะ หยวนหยวนไปก่อนทำนองนี้มันก็จะทำให้เกิดความเขาเรียกราบรื่นมากกว่าที่เราจะไปดันทุรังว่าเอ้ยอันนี้เราถูกเราถูกทำนองนี้ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงอยากจะรู้เรื่องดวงชะตาส่วนตัวอยากเจาะลึกดวงชะตาส่วนตัวเนี่ยก็บอกอาจารย์ได้เพราะว่าการวางแผนดวงชะตาส่วนตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ควรทำอย่างน้อยปีละครั้งตอนต้นปีตอนตอนไหนก็ได้แต่อาจารย์จะบอกว่าดวงจะเปลี่ยนมากๆนะไม่ใช่ตอนต้นปีนะตอนที่ถึงวันที่เราเกิดแล้วอ่ะคือเดือนที่เราเกิดนั่นแหละเดือนนั้นน่ะจะเป็นจุดตัดเลยว่าดวงของเราปีนี้ไปถึงอีกเดือนหนึ่งของปีหนึ่งจะเป็นอย่างไรแล้วมาพบกันกับการตรวจดวงชะตาส่วนตัวอาจารย์จะเตรียมไว้รอพวกเรา หวังว่าวันหนึ่งเราจะได้พบกันขอให้ทุก